สิบเก้านาฬิกาพอดีพอดีครับของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์เต็มคาราเบล ในพื้นที่เกือบทั่วทั้งสวนนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อแรกที่ติดทั้งหมด เหลือมุมนี้มุมโล่งรถครับ เหลือมุมโล่งรถยังไม่ได้ติด ตรงขวามือที่เห็นนี่ มีทั้งแสงมีทั้งไฟโซลาร์เซลล์กับ ไฟ ไฟฟ้า ข้างล่างเป็นไฟฟ้าที่แจ่มๆนะครับข้างบนเป็นโซลาร์เซลล์ผสมผสานกัน อันนี้เป็นบ้านต้นไม้บ้านคลิทอเรียครับ นี่ผสมผสานระหว่างโซลาร์เซลล์กับ ไฟฟ้าครับ นี่เป็นโลกจอดรถครับโซลาร์เซลล์ เพิ่ง test เสร็จตอนบ่ายๆครับ ที่มีแต่ความสว่างไสวไปทั้งสวนเลยตอนนี้ บ้านสูงบ้านต้นไม้สูงนั่นก็เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกจักนิดหนึ่ง ค่อยกลับมาเบิ่งทางนี้ ไฟอยู่หน้าห้องน้ำก็ติดโซลาร์เซลล์ นี่เป็นบ้านต้นไม้สูงอะครับ และมีสร้างไม้แดงเกือบทั้งหมดนะครับทั้งเสา ทั้งไม้พื้นทั้งอุปกรณ์ต่างๆ ยังเหลือโซลาร์เซลล์อาจจะอาจจะ อาจจะติดลงไปอีกจักหน่อยติดบันไดติดเล่าบันไดก็ที่สวยงามเลยล่ะ ติดเล่าบันไดลงไป อืม เฮ็ดให้มีสีสันชีวิตชีวาเลยล่ะ เดี๋ยวสิมาเพิ่มอีกตรงนี้ นะครับมาเพิ่มตรงนี้ ตรงนี้ว่าจะเอาสปอตไลท์มาส่องขึ้นไป สปอตไลท์โซลาร์เซลล์อะครับ มาส่องขึ้นไปนี่ขึ้นอาจจะพอดี บ่เปลืองไฟประหยัดไฟได้หลายพันนะครับ แล้วก็เพิ่มความสวยงาม แล้วก็สว่างไสวไปทั่วพื้นที่ในสวน ความสวยสดงดงามครับ นี่ก็มุมหนึ่งครับ เป็นมุมของโซลาร์เซลล์คือกัน ลงไปมุม มุมหน้าห้องน้ำ หน้าห้องน้ำแล้วก็ในห้องน้ำก็ใส่โซลาร์เซลล์นะ อันนี้เป็นห้องทำงานของผม ยังไม่ได้ใส่โซลาร์เซลล์ครับ ห้องน้ำ ด้านหน้าเส้นที่สิบเปิดไฟฟ้าบ่ได้เปิดแล้ว ไฟที่มันเหลือสองหลอดสุดท้ายก็ใส่โซลาร์เซลล์ หลอดโซลาร์เซลล์เข้าไปในห้อง ความ สว่างไสวครับ บนบ้านต้นไม้ครับ ประหยัดไฟได้หลายอะครับ นี่เป็นไฟอยู่ที่แพ ของ ในผมเอิ้นว่างป่าหรือว่าสระ กักเก็บน้ำภายในศูนย์เรียนรู้นวัตวิถีโคกหนองโดนโมเดลครับ อลังการเซ็ตร้อยเปอร์เซ็นต์ละครับ เซ็ตร้อยเปอร์เซ็นต์ละ เอาไปเปิดไฟ เซ็ตร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมื้อนี้ เอาเอาหลอดหนึ่งมาใส่หุ่นน้ำมืออื่นนะ เอาหลอดอยู่บนบ้าน เซ็ตร้อยเปอร์เซ็นต์ละครับ งามคัก ว่าสิเอาคาราโอเกะมาลงก็สิเอาลงมาได้ดอก เพราะว่ามันสิหก ผมชอบไอ้นั่งตรงนี้ไม่แผ่นเดียวนี่ งามดีนี่ ก็เรียบร้อยหมดแล้ว ส่วนข้างล่างนี่เอาไว้ถ้านั่งบำบัดอะครับนั่งพื้นบำบัดเดี๋ยวสิไปซื้ออุปกรณ์มาขัดพื้น ต้องมานอนเอาเลขแจ็คมือหนึ่งพุ่นแล้ว โอ้อันนั้นเอียงนั่น บ่ได้ใส่เอาไปเก็บ เอาไปไว้พุ่นเลย โอ้ ปิดจ็อบมือเนี่ยครับเซ็ตเมื่อตอนเย็นๆนั่นแหละ นี่ทั้งนี้ก็เอหมดแล้วนี่ ทนท่านได้หลายสิบปีแล้วนี่ งาน ลอยกระทงปีนี้ก็สิจัดอยู่ในสวนพี่แล้วมานี่ <laughs> มีหอดของลอยกระทงบ่ได้ไปลอยละมูแหละครับเอ้ย บ่ได้ไปเบียดหมูแหละลอยอยู่นี่ก็คักคือกันใหญ่ก็อยู่ในงานของนนสังอีกคุณแล้ว มองลอยนะมองลอย มาตรฐานอีก มีทาหุ่นให้ลงลอยพร้อม เรียบร้อยเลย